เอาละครับ ตอนนี้ผมอยู่ในเกมซ่อนหานะครับ ผมได้เป็นฝ่ายหาครับ ชื่อในเกมก็ชื่ออัดคลิปเล่นเกมเลเวล501นะครับ เป็น skin ค้นหาแบบ Red Devil ครับ เป็นตัวแดงๆ แล้วก็มี สัตว์เลี้ยงอยู่ตรงบนไหล่ครับ แล้วก็มีมงกุฎครับ มงกุฎทอง ตอนนี้กำลังจะเริ่มหาแล้วครับ อันนี้ผมเล่นในโหมดออฟไลน์นะ ไม่ใช่ออนไลน์ เพราะว่าผมจะทดลองแอปบันทึกหน้าจอครับว่า มันจะแบบ บันทึกได้ละเอียดหรือเปล่า ตอนนี้ผมเจอกระดานครับ กระดานบอร์ด แล้วก็หาตัวต่อไปครับ เจอตัว <laughs> แบบสายย่อครับ เจอแบบ เขาเรียกอะไรอะหนุ่มออฟฟิศครับหนุ่มออฟฟิศสายย่อ ตีเลยครับ จากโคกมาอยู่อะไรตรงนี้ก็ไม่รู้ครับ แล้วก็ หาสิ่งของต่อไปครับ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเหมือนกัน ก็ เดินสำรวจให้ทั่วครับ นี่ครับ เจอคีย์บอร์ดครับ มาอยู่อะไรตรงพื้นไม่รู้ครับ อันนี้เล่นในโหมดออฟไลน์นี่มันจะอัดคลิปแบบลื่นไหลนะครับ แต่ถ้าเล่นในโหมดออนไลน์นี่ มันอาจจะมีกระตุกหรือไม่ก็ค้าง นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ อาจจะมีบ้างครับกระตุกอะถ้าเล่นในโหมดออนไลน์ ล็อกเกอร์ครับ ขวางประตูเลยครับ ตอนนี้เขาซ่อนเหลือ4แล้วครับ สิ่งของที่เหลือเป็นอะไรก็ ยังไม่รู้เหมือนกันครับ ก็ต้องหาไปเรื่อยๆครับ อ๋อกล่องครับ กล่อง เหลือ3ครับ สิ่งของเหลือ3อันสุดท้ายโต๊ะอยู่ตรงไหนวะ อ๋อ นี่ครับ เอกสารครับ เครื่องถ่ายเอกสาร แล้วโต๊ะมันอยู่ตรงไหนวะ อ๋อ นี่ไง อีกหนึ่งครับ เก็บหัวใจครับ อีกหนึ่งเป็นอะไรวะ ต้องหาคำใบ้ครับ หาคำใบ้กับลูกศรครับ มีคำใบ้บอกครับ สมุด โอ้โหอันนี้อันเล็กหายากมากครับ มันต้องมีลูกศรนะครับ เก็บระเบิดก่อนครับ สมุด มันอันเล็กนะครับ ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนอะ มันต้องมีลูกศรนะ ถ้าหาแบบ ด้วยฝีมือตัวเองนี่มันจะหาไม่ค่อยเจอครับ มันต้องมีลูกศร สมุด โอ้โห หายากครับ ไม่รู้มันอยู่ตรงไหน ลูกศรก็เพิ่งโผล่มาครับ เอาละครับ คนหา ก็ชนะไป เอาละครับ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ อันนี้มาทดลอง แอปบันทึกหน้าจอเฉยๆว่ามันจะมีอะไรติดๆขัดๆหรือเปล่า เดี๋ยวถ้ายังไงก็เอาไว้ต่อคลิปหน้าครับ ไปแล้วครับ